ว่าปวกแดงกะ
โอ้ยแม่ก็บ่มีหลายดอกลูกแต่ว่าแม่มาแต่ไกล
บ้านเก่า
แม่จังมาหาอีหลา
บ่แอลจีกับบ้านเก่าตอนนี้นะ
ปกติไปบ้านเก่า
เป็นบุญน้ำพอ
ไป
แม่นิดมาจากกันบ้านกวดลูก
บ่แอลจีกับบ้านเก่าตอนนี้
อันนี้อยู่
มาจากอำเภอบ้านกวดเลยบ่ครับ
บ้านกวดเลย
ครับ
นี่อีหลา
มาไกลครับ
โอ้ยแม่กอดจะข้ามแม่ลูก
มาจากอำเภอบ้านกวด
หอดหลาย เออ ตัวแรกเลยนั่นฮ่า อันคลิปมันเด้งขึ้นมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้บ่นะ
โอ้ โห
เบิ่งได้ล่ะ
มาจากบ้านกวดบ่ครับ
มาตะบ้านกวดติดกับเหม็น
ยังจะบ่ไหวแล้วจ้ะ
โอ้ย สนามเพิ่นใหญ่ครับย่างใกล้เดี๋ยวสิฮอด
ลูกหลา เฮ้ย
สนามใหญ่อีหลีมื้อนี้
เหนื่อยหันหน้ามา
แต่ที่ย่างผ่านสนามมาได้กะ
โอ้ยไกลแฮง
ยายก็นั่งจะค่ำแล้วเนาะ
ไกลครับ
เอาเก้าอี้มาให้เพิ่นนั่งนะ
นั่งจะค่ำก่อน
เอาเก้าอี้ให้แม่นั่งนะ
นั่งเลยค่ะคุณยาย
มาไก่แล้วมาไก่บ่พ่อเดี๋ยวเรายางมาไก่อีก
เออย่างไก่ไหม
ยางมา
นี่ หมูลูกหลานแห่งว่าอุ้ยหลานมองไปอยากมาเบิ่งพอนะ
มาหลาย จากว่าเห็นหน้า
แต่สิ่ง
ยายจนเศร้า
แต่เพิ่นย่างผ่านสนามมานี่ก็ใหญ่แล้วครับ
เบิ่งตลอดมื้อคืนนี่ก็เบิ่งอยู่สุรินทร์
ครับ
มาถ่ายรูปน้ำจะค่ำแน่ล่ะ
อัน
ไอ้แม่เพิ่นเซาเมื่อยก่อนก็ได้ <laughs> เพิ่นย่างมาไกล
แม่และลูกมาแม่
ถ้าไม่แม่น
แม่และลูกหลา
เราบ่ไปพา
จ้า
กระดูกทับเส้น
กระดูกครับ
พาแล้วบ่มีคนเบิ่ง อ้าว
เมียหลาย
เอามาถ่าย
เอาละเอากล่องแม่ไปถ่ายนี่
เอากล้อง
แม่เมียหลายยังมาหา ลูกผู้ใดก็ว่าเจ้าสิไปหยังไม่ไงกูจะไปหาลูกสาวกู ว่าสะดอก เอาอัน
เขาดีได้มัน
ละมาไปหยัง
ถือวันเสาร์
ลูก ละ อันใช้อัน
หมอนอิง
หมอนอิงเนี่ยหมอนอิงเอาลูกละ เอาเบิ่งน้องเนี่ยเด้อลูกเด้อเบิ่งน้องดีๆเด้อ อัน
มันอีกเรื่อง
เป็นจังไหน ถ้ามันก็เสียงดีแต่อยู่ถ้ามันคือดังดีแต่
เสียงเขาไหม
ที่ละ
เขาว่าอุ้ย จักว่าพากันติดตามอีหยังปะน่ะว้ายว่าจะดอกหมู่เจ้าเคยได้ยินอยู่ที่เสียงแบบนี้
เอินแอน เอาแม่ไปถ่ายมาแม่แอนมาจับน้องแม่ มาจับน้องแม่ให้มันเละผ่านอีหยังอีหยังไปในลูกเร็ว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายรูป
โอ้ย ลาได้หยังล่ะลูก
โอ้ ยยิ้มหวานอลิศอลิศ
อันนี้ จ้า
จ้ายายเลยลูกจ้ายายจ้ายายจ้าเก่งมาก
โอ้ย ลาเอ้ยไปใส่ไก่ปลอดภัยให้ลูกให้มาเด้อลูกเด้อ อันนั้น แม่บีตินะ
แม่
งามคักเนาะ
ผู้จักสุคน
ลูกสองคนเป็นผู้สาว
จ้า FC ค่ะค่ะ
เอ้ย อันนี้ก็
ได้แล้ว
ผู้จักสุคน
กัน
เต่าพ่อใหญ่นนท์ไปใส่ล่ะ
คนนั้นอยู่
พ่อใหญ่นนท์พ่อใหญ่หยุดเบิ่งเมิดแม่เบิ่งตั้งแต่อีหลามาสมัครใหม่ๆผุนแม่ลูก
เฮ็ดไอ้มันเด้งขึ้น
มันเด้งขึ้นแหม เห็นเลยแม่
บางการเบิ่งตะปุ่นมาจนเท่าซุมื้อ
พูดน้อยๆอันนี้ก็พูดน้อยๆ เอาละมาไทย
น้อง
นี่แห้งน้อย
น้องแต่งโตแล้ว
มานุทายให้ยาย
โอ้ยก็มาไทย
วะยาย
มานุทายเนี่ยจ้า
ให้แม่ก่อนนี่
ถ่ายแล้ว
มานุทายให้แม่
เอาไทยให้
นี่แนวให้น้อง
ถ่ายแล้วมา
แม่เนี่ย
บิวตี้ไอ้
อ่ะอลิสเข้าเฟรมถ่ายรูปกับคุณยาย
จักเบิดแหละ
เดี๋ยวก่อนเด้อยาย
หน่อย อลิสยิ้มยิ้มยิ้มหวาน
ยิ้มหวานใส่กล้องแล้ว
ยิ้มหวานเก่งมาก
มาไทยกับแม่แน่ลูกหลานจะค่ำ
ต้องยับกลับไปอีกหน่อยหนึงมันจะบ่เข้า บ่เต็มบ่เข้าจอ
มา โอ้ย หลาแม่
ยายยายยายหลายคือบ่ไปทางพุ่น
หนึ่งสองสาม
ไกลๆพุ่นไหมจ้ะไปไกล
แม่ยืนเลยค่ะแม่
แม่หน่อยบ่มาติลูกหลา
บ่แม่บ่ยืนหรอกลูกแม่สินั่งใกล้ๆหนูนี่ล่ะ
แม่หน่อยบ่มาติหลา
แม่ก่อน
ๆหนึ่งสอง
บ่เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ถามข่อยนี่
FC แท้เลย FC แท้
โอ้แสดงว่าเราเป็น FC
เอา
จำได้เบิด
เบิ่งโทรศัพท์แม่พุ่น
ตั้งแต่ใหม่ๆพุ่นเนาะ
เบิ่งมือมือจ้ะ
เอาแม่
เบิ่งอัน
ยาย
บ้านนั้นนี่นั่นเบิ่งใหม่ๆเนาะร้องเพลงหอบฝันมาหลังหันไหม
จ้าขอบคุณจ้า
อันยายเจ้าเป็นหยังล่ะมาขึ้นนางไห้สะอึกสะอื้น
โอ้ยอันนั้นพ่อเพิ่นมาพ่อเอกมา
แม่นั่งนั่งโต๊ะก่อนก็ได้
อันนี้
บ่เป็นหยังดอกลูก เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเลี้ยโตนน้องเขา
พ่อเอกก็มา โอ้ ย
น้องสีแต่งโตแล้ววะยายน้องสีแต่งโตแล้ววะ
อัน นั่นอันนี้ ตามเฮ็ดบ่เป็น
ยังครับ
เออแม่เฮ็ดบ่เป็น
ยังต้องขึ้น sound check ก่อน
อ๋อบ่ทันได้แต่งบ่จ้ะ
ครับ
อัน
อันนี้ว่าเป็นหูตาเบิ่งตานี่
จอบ มานี่ หินเหล็กไฟก็มีเด้ยายว่าจะนอกโอ้ยมันคือไกลแท้แม่จ้า
ที่มันอุ้มดู อันพ่อเพิ่น
ครับ
มันนี่
<laughs>
เจ้าเป็นบ้าที่เจ้าเบิ่ง
โอ้
เพิ่นจำได้
ย
ไหน
เบิดเลย
ว่าจะหลอก
ลูกผ้า
จ้ะเพิ่นเบิ่งเบิดมือจ้ะ
ให้
โด่งผ้าดังแกมันคำแมงพูนนอน
ครับ
รักน้องยังไง
ลูกสาวอีหล่าเอ
น้อง
้ ย
ขากับพ่อขาดอกลูก
จะแม่นในเฮีย
ทางพากัน
จาก
นหลัง
อยากมา
บ้านกวดมานี่จักกิโลล่ะครับ
บักใหญ่แม่ก็เบิ่งอยู่ซุมื้อซุมื้อเอาโลด
บ้านกวดมานี่ประมาณ
เมื่อคืนนี่เรียน
เบิ่ง
หา
ยั่วนั่น
น่าจะ 50อยู่ค่ะ
ได้กระยายสังกะสี
อ๋อครับ 50
เออเบิ่ง
คือฮอดหลายอยากมาแม่ว่าถ้าแม่มาได้เดี๋ยวแม่ก็มาบ่ได้
เอาโทรศัพท์ยายมาดู
แม่เลยอยากมา
รัก
น้องอัน
หา
ได้แล้วบ่
อย่าให้อย่าให้อย่าให้เด้ออย่าให้
แม่เสียหายเลย
ไอ้ อันหอบฝันมาลังหันแม่สิฟ้าวผิดตัว มันจักว่ามันเป็นหยังเปิดขึ้นแล้วมันแน่นหนาเอือก
ให้ เบิ่งก็ให้ เบิ่งยามใดก็ให้
บัดนี้อัน
บัดเห็นนี่อัน
บัดนี้ คันหัวได้นี่
นั่งนี่ก็โอ้ยอีหล่าจะมันดีจะมันเบิ่งน้องดีเบิ่งน้องดีๆเด้อลูกหล่าเด้อ เออโอ้ย แม่ก็เรียกโตนอีหล่าแม่ก็ทุกข์คือกันล่ะอีหล่าแม่บ่ได้รวยได้มีหรอกลูก ก็ดีอีหล่ามา
น้อง
สร้างฝันให้พ่อให้แม่นี่ดีคัก
รักน้องก่อน รักน้องก่อน
บุญหลายพ่อแม่นี่
น้องน่ารักไหม
วาง
แม่หน่อยกับพ่อเอกนี่บุญหลาย
วางเลข
บ๊ายบาย
ได้ลูกดี
สาธุเด้
จุ๊บ
ออีหล่ บอกแม่ตัวตรงๆแน่แม่ปึกแม่โง่สนอก บัดนี้ ฝันว่าไปผันว่าสิเด้มือจับผันหันหลังกลับมาบัดนี้ แม่ก็บ่คือพ่อหยังนี่อายุ 18
ค่อยเว้าหลายก็ยังไทยอันนั้นอยู่นั่นน่ะก็ได้
เอาทายก็สิเป็นหยังบ่เลี้ยงเลขไหม
อ๋อบ่เป็นหยังดอกครับบ่
บ่เป็นหยังนี่เนาะ
เขาก็ว่า
ครับ
เว้า
แต่เราเป็น
บ่เป็นหยังดอก
ได้อยู่จ้า
บ้าล่ะแม่ว่าก็สร้างหัวมันแล้วแม่
เอาว่าก็ช่างข่อยแต้ว บัดนี้
เพิ่นฝันอีหลีนั่นล่ะ
แอนมาแม่แอน
อายุ บัดนี้ก็
มาจับน้องแน่เร็ว
รถตู้
เดี๋ยวแม่ยายถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวแอนค่อยไปถ่าย
บัดนี้แม่ก็ซื้อรถ
เอา
กับน้อง
ตู้อยู่แต่ว่า
มาถ้าแม่หัน
ไปตัดเอาแต่
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
4114บัด 3663 บัดบ่ตัดเอา
ถ่ายแล้วแล้วน้องก็สิไปแต่งตัวตัว
สวยไหม
เป็นน้ำมันฝันบ่ได้จับมืออีหล่าบ่
มา
เดี๋ยวแอนไปถ่ายเดี๋ยว
สนอก ย่างไปใส่เสียขาวแล้วก็ย่างหันหลังกลับมาแม่
มาจับมือ
เอา
อุ้มไหม
อธิษฐานเด้อธิษฐานว่าให้แม่
โอ้ย
อุ้มไหม
โอ้ย
โตตรงๆแน่แม่
น้องแม่
อลิสไม่อุ้มน้องเหรอ
นี่ติแม่
น้องทำไมคอหักอย่างนั้นล่ะเอาจับคอน้องขึ้นหน่อย
โอ้ พ่อเฮ็ดหยังล่ะล่ะ
มันเป็นอันไหนมันเป็นอันโฟมอันนี้
มือมีกมือมอดน่ะ
ยาย ตาซื่อ
มีเสียงน่ะทางเขามากกว่ายังเอิ้นใส่อลิดอลิดอยู่นี่
เออรู้จักว่าได้
เพิ่นฮู้เบิดเพิ่นฮู้เบิด
ยายจำได้
ฮู้อยู่อลิส
โอ้ยเมิด
แม่เรารู้จักว่าได้
นั่นน่ะ
จักเมิดต้น
อลิสนั่นฮู้อยู่อลิสนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าพ่อไปเป็นหยัง
แม่กิน พ่ออาทิตะ
อันพอเพิ่นบ่ค่อยได้เข้ากล้องจ้ะ
กินก้อย ช่อยจุ
พอเพิ่นบ่ค่อยได้เข้ากล้อง
นั่นกินซอยจูแล้วยังฮู้เลย
โอ้ยผู้เมิดบาดนี้
หมดละกิน
มื้อคืนนี่ก็พ่อเอกเฮ็ด
ทีมงานอัน ทีมงานหยังฉายาเพิ่นทีมงานหยัง
ทีมงานนั่น
เป่า
ซอยจุ
บ่เพิ่นมีฉายาอยู่ตัว
แม่จำบ่ได้
อุ้มน้องไหม เอาอุ้มน้อง
ขี่กระตือแปร
70แล้วเด้ 70 แล้วเด้
จะตือแป้
นี่แหม
เออ
นั่งนี่แหม
อันนี้ก็สวยตัวนี่ได้เมียสวยตัวอัน
ยังอัน นนแหมจักว่าไปไส
นุ่นน่ะบ่พอว่า แต่พอนุ่น
ไปไสแล้วนน
จุ๊บ
เราอยู่น้ำบอดอยู่
ติ
แอนขวาพุ่นน่ะจ้ะ
บ่พ้อเนาะ
เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดคลิปอยู่มั้งแต่
คอนเทนต์
โอ้จะมันดีใจหลายจะมัน
ได้มาเห็นแล้วมันบ่ได้มาเห็นจักเที่ยอยากมาเห็นเนี่ยมา
คิดว่าบุญวาสนาได้มาเห็น ตำรวจถามอยู่หันมาโอ้ยฝากรถในเด้อลูกว่า
อยากเห็นตัวจริง
หยาด
สันดอก อันไม่เป็นไรค่ะแม่พวกผมก็มาเจียบไม่ถูกอยู่ไหนล่ะโรงพักนั่งร่องปะนะ
แม่ มันเป็นนุ่น
อันแม่มาเบิ่งไผ
มาไกลแล้ว
มาเบิ่งน้องอุ๋งอิงว่าสันดอก
บ่ให้มาจั่งใด
เทื่อสิย่างครับมาฮอดนี่ได้ก็เมื่อยอยู่เด้เนาะครับมันกว้างเนาะ
มาไกลบ่แฮง
บัดนี้
ข้านขึ้นกันเทมาจ้ะ
แม่อยู่ไสเหรอ โยมพ่อบ้านกวดพุ่นแล้วติดชายแดนเขมรพุ่นจันดอก
ขาเจ็บ ยังบ่ได้
20 กิโลลงไปเขมร
ปวดแอว
พากันมา
อุ้ยอย่าดึงน้อง
อยากมา
แอวขากับเจ็บ
บัดย้านมาบ่ได้ก็เลยให้แม่ใหญ่ไปซะแม่ใหญ่อยากไป
อันนี้ก็ว่า มันพอดีตรงวันเสาร์
ตรงวันเสาร์
หลานบ่ได้ไปสอนโรงเรียน ก็เลยมา บัดนี้ก็พอดีล่ะ ให้แม่หายเด้อลูกหลาวันอังคารนี่แม่สิไป พา ตา
ไปลอกตาบ่จ้ะ
แม่นเปลี่ยนกระจกตัวลูก
อ๋อเปลี่ยนกระจก
เปลี่ยนกระจกแล้วบัดนี้ก็ผ่าต้อหินพร้อม
ตา ข้างหนึ่งมันเสีย
ไปรักษามาจากกัน
จังว่าอยากมาหาอีหล่ามาขอพรนำอีหล่า
ขอนแก่น ก็เลยพอดีอยากมาหาอยากมาขอพรนำอีหลาให้แม่
พ่อได้ช่วงได้เศร้า
หายให้แม่ได้เห็นหุง
ให้ได้ มีอยากมีกินแน่ล่ะเอ้ย แม่ก็ทุกข์ก็ยากคือกันจนว่าเฒ่าสิตาย
อันหัวกับหัวนั่นได้นั่งหัวอยู่จังซี่ล่ะเบิ่งกิน
เทิงไห้เทิงหัวนั่นล่ะ
ไห้ก็ไห้น้ำหัวก็หัวน้ำ
แม่น เออ
อันตอนเพิ่นไปร้องอันอยู่บ้านหนองฮี่ใหม่ๆแหม ไห้แม่ก็ไห้นำว่าซั่น ตอนเพิ่นมาสมัครกับพ่อเอกกับแม่อันหน่อยนั่นก็เบิ่งมันเด้งขึ้นมานี่เบิ่งเลยตะกี้เบิ่งแอนอรดีเนาะ บาดนี้ก็เบิ่งอุ๋งอิ๋งมาเลยบาดเบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งได้บาด
จักว่าแอนอยู่ไส จักแอนอรดีใจ
แอนอรดีก็เบิ่งลูก
โทรศัพท์แม่มีแต่แนวเดียวเด้อนี่ แล้วเจ็ดต่อไปไงกำไส้เราไปบ้านเราไปตายอยู่สวนยางแล้วแม่ก็เบิ่งอลิส
อลิสชอบอะไร
หนาว
หนาว
หนาวบ่
เริ่มเย็นแล้ว เข้าวินหรือเปล่า
หนูหนาวบ่คะ
สวัสดี
หนาว
โอ้ยว่าเป็นละจ้ะเนี่ย
อุ้ยบอกเป็น
หนาว หนาว อันนี้ใครนี่
เมื่อใดก็เบิ่งไปหาอ้ายลงจากรถไหม
พี่อุ๋งอิ๋ง
เอ้ยยิ้มเพิ่นยิ้มใส่กล่อง
เออแล้วก็ขึ้นเวที
ยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
เพิ่นไปขัวหอยอยู่รอเฮียนได้หลายบ่ล่ะ เห็นแต่ขัวงอกๆอยู่ ขัวหอยกับแม่เนาะ
เบิ่งเบิดเลย
ตีนะ
หวยกุจี
หยุดไหม
ตั้งแต่กับแม่หวยกุจีตั้งแต่กี่ก็เบิ่งเบิดล่ะ
ช่วยหนูด้วย
ไปเล่นไสไปเล่นไสเบิ่งเบิด ไปเล่นนครสวรรค์ไปเล่นสระบุรีไปเล่นอัน ลพบุรีแม่เบิ่งเบิดตั้งแต่เริ่มต้นมาตั้งแต่มาสมัครกับแม่เบิ่งมาตลอด บ่มีมือว่าสิบ่ได้เบิ่งเขากรุงเทพจักมื้อ
มาน้องสิไปแต่งตัว แอน มาถ่ายน้ำน้องแน่ ให้ไอ้อันนั้นถ่ายให้นะ พี่หมอนถ่าย
แม่มาจากอำเภอบ้านกวดครับ
อบตห้าไปสอบได้
ติดตามตลอดเพิ่นว่าเบิ่งทุกคลิปครับ จำได้เบิดทุกคน
น้ำน้องแน่จับมือไอ้น้องแน่แอน
น้อง
หมอน
ได้มาหามื้อนี้ครับมื้อแรกครับ เพิ่งเห็นตัวจริงมื้อแรก
โอ้ย จะเป็นบุญวาสนาสาย
เรียบร้อยค่ะอีหลากับผู้งาม
ขนาดไข่แม่ไปฉีดยาหมู่บ้านนะ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนครับ
กับผู้งาม
ช่องของแม่อุ๋งอิ๋งครับฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ
นี่กับผู้งามนั่นกับผู้งามปันว่าท่านได้มีลูก
ทุกกำลังใจ
งั้นเอาโทรศัพท์ยายมาดู
จะพบกันใหม่คลิปหน้า
มันบ่มีอันนี้มันบ่เห็นเลย
สวัสดีครับ